เปียกถอยหนีโซเซอย่างไม่มีสติ เปิดปากร้องขอชีวิตอย่างโหยละห้อย อย่าเวคิน อย่าฆ่าข้าเลย ปล่อยข้าเถอะ เข้าใจพูดนะไอ้เปียก ปล่อยให้เองมีชีวิตอยู่เพื่อหาทางมาทำลายล้างข้าอีกนะหรือ ไม่มีทาง ข้าขอรับปากว่าจะไม่คิดฆ่าเองอีกแล้ว ปล่อยข้าเถอะเวคิน ปล่อยให้ข้ากลับไปเถอะ เจ้าเปียกวิงวอนอย่างน่าสมเพช ข้าไม่ใจอ่อนหรอกโว้ยไอ้เปียก เองน่ะมันไอ้ตัวฉุน ฉุนจนคนในตระกูลของข้าต้องวายวอดไปหมด เองเตรียมตัวตายได้แล้ว ข้าจะให้เองตายอย่างทรมานและพิสดารที่สุด เปียกลนลานไปติดผนังด้านหนึ่ง มองซ้ายมองขวาลอกเล็ก หาทางเล็ดลอด ไม่มีทางไอ้เปียก ไม่มีทางใดที่ข้าจะปล่อยให้เองหลุดรอดออกไปได้ เปียกหายใจหอบที เบียดผนังกระเถิบหนีไปอยู่ที่มุมห้อง เวคินเดินทื่อเข้าหา ใบหน้ามันบูดบึ้ง ในตาฉายประกายเขียวๆแดงวูบวาบ เปียกขยับจะหลบออกทางขวาทว่ามันก็หมดโอกาส เวคินขวาล่างมันมาไว้อย่างรวดเร็ว เหยื่อมนุษย์เวคินหลองโหยหวน ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักอยู่ในกรงเล็บที่แข็งแรงราวแท่งเหล็ก ผู้ได้มนต์วิเศษจากพระอิศวรหลังล่างมันเข้าหา อีกมือหนึ่งขวาหมับเข้าที่ลำคอ เล็บแหลมคมเจาะฉึกเข้าตรงเหนือลูกกระเดือก เมื่อนั้นเลือดสีแดงพุ่งกระฉูด เปียกดิ้นพรวดด้วยความเจ็บปวดทารุณ มันลิ้นเสียงออกจากหลอดลมที่ตีบตันเพราะถูกบีบเค้นอย่างลำบาก เป็นเสียงสยองขวัญที่แทบไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะสามารถทำได้ถึงเพียงนั้น อีกด้านหนึ่งนางปีศาจลำดวนไล่ต้อนเจ้าดำไปจนถึงมุมห้อง มันร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร แต่นางปีศาจกลับหัวเราะเห่อเหอชอบอกชอบใจ พอได้ท่าก็ขวามือเจ้าดำมับ พอสัมผัสกายมันลำดวนก็กรีดร้องเสียงหลง เวคินหันขวับไปโดยเร็ว เห็นมันกำลังจ้องฝ่ามือที่เกร็งหงิกทั้งสองข้าง เป็นอะไรอีลำดวน หลอน โอ้ย หลอน ท่านเจ้าขา ช่วยลำดวนด้วย แสบร้อนไปหมดแล้ว เวคินรู้ทันทีว่าเจ้าดำมีพระอยู่ในตัว มันมองเจ้าดำด้วยในตาโกรธแค้น และมีแสงสีเขียวพุ่งวูบวาบออกมาอย่างน่ากลัว ปล่อยมือจากร่างของเจ้าเปียก ซึ่งสิ้นลมหายใจไปแล้ว เจ้ายมมองมือข้างซ้ายของเวคินที่เปลอะไปด้วยเลือดสีแดงขุ่นข้น เวคินเดินผ่านหน้ามันไป แต่คลายสิ่งที่อยู่ในมือลงผืน มันคือลูกกระเดือกของเจ้าเปียกนั่นเอง สองสมุนจอมอิทธิพลมองดูด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เวคินหยุดตรงหน้าบริวาร อมอ่านมนต์มายาและเป่าพวดลงไป นางปีศาจหายแสบหลอนไปเป็นปิดถิงทว่าดูจะอ่อนเปลี้ยไป เวคินปราดเข้าจับเจ้าดำอย่างรวดเร็วเจ้าดำร้องเสียงหลงเมื่อถูกจับกระชาก มือข้างที่เปื้อนเลือดมนุษย์เวคินตะปบเข้าตรงคอหอย แล้วเล็บอันแหลมคมก็เจาะฉึกตรงเหนือก้อนเนื้ออ่อนที่ลำคอ เจ้าดำดิ้นพลาดพลาด เลือดข้นๆทะลักแดงฉาน พระในคอไม่สามารถจะช่วยชีวิตของมันให้ยังอยู่ได้ในเมื่อเวคินขณะนี้อยู่ในสภาวะแห่งความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ส่วนเจ้ายมวาสนาของมันยังดีที่ช็อกตายเสียก่อน ไม่เช่นนั้นสภาพการตายของมันคงไม่ผิดเพี้ยนไปจากสองคนแรกอย่างแน่นอน อีลำดวน เจ้าขา ไปหาไอ้หลีหยินกุ้ย บอกว่าข้าต้องการบริวารมันสามคน เจ้าค่ะ นางปีศาจรับคำและหายวับไปกับตา เพียงสองอึดใจใหญ่สมุนผีของหลีหยินกุ้ยจากสุสานหลางก็มาถึง เวคินมองด้วยอำนาจวิเศษในตัว แล้วสั่งว่า พวกเองจงเข้าสิงไอ้สามคนนี้แล้วพาไปไว้บนที่นอนของไอ้กร เข้าซะ ข้าจะเป่ามนต์กำบังตามนุษย์ให้ ปีศาจทั้งสามลนลานปฏิบัติตามคำสั่งทันที ครู่ต่อมาศพทั้งสามก็เคลื่อนไหวได้ เวคินสำรวมสมาธิ ตั้งจิต โอมอ่านคาถามหาสลิกาเผือก เป่ามนต์มายาพรวด เอาละ จะไม่มีใครสนใจร่างที่พวกเองสิงสู่อยู่นี้เลย เอาไปนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วรีบกลับมารายงานข้า ไปได้ สิ้นเสียงสั่ง ศพผีทั้งสามก็ลุกเดินออกไปด้วยกิริยาที่แสนจะเชื่องช้าอึดอัด เวคินหันมาทางบริวารของมัน แล้วออกคำสั่ง อีลำดวน เองไปอาบน้ำทาขมิ้น แล้วแต่งตัวให้สวยที่สุดในชีวิตการเป็นผีของเอง ตอนค่ำๆข้าจะใช้เองไปธุระ เจ้าค่ะ สิ้นเสียงรับคำสั่งของนางปีศาจ มนุษย์เวคินก็หงายหน้าหัวเราะลั่น <laughs> ไอ้กอนเอ๋ย จงเป็นเครื่องเล่นประกอบเพลงล้างพยาบาลที่แสนจะพิสดารของข้าก่อนเถิด ก่อนที่ข้าจะถีบวิญญาณเองส่งลงนรก สนธยาสิ้นแล้วสสิธรโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ห้วงจักรวาลบัดนั้นแจ่มใสสะอาดตาชวนให้หน้าพิลมนัก บนลานบ้าน ผู้ใหญ่กรกำลังจิบเหล้าเคล้าเมียสาวตากอากาศอันเป็นกิจอดิเรกประจำวัน คืนนี้ท้องฟ้าสวยสดใส แกพูดขณะแงนมองท้องฟ้า ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส มือขวาคลึงแก้วเหล้า แขนซ้ายก็โอบไหล่เมีย ค่ะ ฝางาม เดือนสวย มองแล้วสบายใจดีนะคะ สดใสคล้อยตาม เด็ดใบผักกาดตักลาบเนื้อหมาใส่ห่อเป็นคำป้อนเข้าปากผัว ผู้ใหญ่กรเขียวกินอย่างอร็ดอร่อย มือกระลูบคลำบริเวณต้นแขนเมียสาว บางครั้งก็เผลอไผถลายไปถึงตีนเนินนม ส่วนสดใสนั้นก็ไม่ได้แสดงอาการว่าเขินอาย ซ้ำบางครั้งยังขยับกายให้ถูกต้องของถนัดเสียอีก ฝ่ายผัวเมื่อแหงนหน้ามองท้องฟ้า มองพระจันทร์ มองดาว มองเมฆ แล้วก็ก้มลงมองหน้าเมีย ลานนั้นก็ไม่มิดชิด หากใครอยากจะแอบดูผัวเมียคู่นี้จูจีกัน ก็ไม่จำเป็นต้องหาหน้ากากหมามาใส่ แล้วโผล่ข้างต้นไม้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าสัปดนอย่างว่า จะเป็นเพราะผู้ใหญ่แกสั่งกำชับไว้หรือเห็นจนเบื่อลูกตาก็ไม่ตรัสรู้ได้ สูบยาไหมคะ ยังหรอก ขอสูดแก้มเธอดีกว่า แล้วผัวก็ทำอย่างว่าจริงๆ สดใสหลองอี แต่เกลือแก้มซีดนั้นให้จมูกผัวสูดใสได้ถนัด แอม สองผัวเมียสะดุ้งจนตัวลอย หันขวับไปโดยเร็ว ไอ้นึก จ๋า เสือกเข้ามาทำไม ไอ้หอกนี่ ประเดี๋ยวพัด ขอโทษเถอะพ่อ มีเรื่องสำคัญต้องรีบมารายงานพ่อจริงๆ เรื่องอะไรของเอง ว่าไปเร็วๆจ้ะ คืองี้พ่อ เวลานี้มีท่านเจ้าเมืองเมืองอะไรก็ไม่รู้ ส่งราชทูตเชิญเครื่องบรรณาการมาเจริญราชไมตรีกับพ่อ พ่อจะโปรดว่ากันไรจ๊ะ เดี๋ยวทีเปลี่ยง อย่ามาทำพูดเล่นกับข้านะเว้ยไอ้นึก มีอะไรว่าไปตรงๆ เร็วๆ ผู้ใหญ่กรเอ็ด แต่ก็อดขำในคำพูดของเจ้าลูกน้องไม่ได้ เรื่องจริงจ้ะพ่อ ไม่ใช่พูดเล่น เจ้านึกยืนยัน ผู้ใหญ่เลยกระพริบตาปริบๆ เอ เจ้าเมืองไหนวะ ข้าไม่เคยรู้จัก ไหนเล่ามาสิว่ามันว่าไง เอาพูดเข้าใจง่ายๆนะพ่อ คำราชาศพราชาศัพท์ ฉันไม่ค่อยรู้กับเขาหรอก คือเวลานี้มีคนมาขอพบพ่อ แต่ฉันให้รออยู่ทางโน้น พ่อจะให้เขามาพบพ่อไหม ใคร เอ็งไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักพ่อ ผู้ใหญ่นิ่งคิดลาวครึ่งอึดใจก็บอกว่า เอางี้ไอ้นึก เอ็งบอกให้เขารอก่อน ข้ากำลังคุยกับเมียข้ายังไม่จบเรื่อง รอไว้สักชั่วโมง แล้วเอ็งพาเข้ามาได้ ได้พ่อ งั้นฉันลาแล้วนะพ่อ เออ ไปซะเร็วๆ ข้าคันเตนเต็มแก่แล้ว ไปเดี๋ยวนี้ละพ่อ โอ๊ย ตายแล้วพ่อ ทำไมวะ บอกไม่ทันแล้ว เดินเข้ามานั่นแล้ว นั่นไงพ่อ มากันเป็นขบวนเลย สองผัวเมียมองตามเจ้านึก แล้วทั้งคู่ก็ตะลึงงัน หญิงสาวในชุดไทยสวยงามลาวนางเนรมิตหูสายทัดดอกชบาสีแดงสดกำลังยุระบาดญาตราตรงมา เบื้องหลังมีชายฉกรรจ์สามคนแต่งตัวคล้ายทหารโบราณเสื้อกางเกงสีแดงไม่ขัดดาบแบกถาดของตามติด จนกระทั่งหญิงสาวผู้นั้นเดินเข้ามาถึงระยะใกล้ พร้อมทั้งถอนสายบัวคารวะให้อย่างอ่อนช้อยงดงามนั่นแหละผู้ใหญ่กรถึงได้สติ หม่อมฉันขอถวายคำนับเจ้าค่ะคุณท่าน ผู้ใหญ่กรงง งงมหางง ทั้งงงทั้งตื่นตะลึง พอรู้ตัวรีบหันไปสั่งลูกน้อง เฮ้ยไอ้นึก ไปยกเก้าอี้มาต้อนรับแขกเร็ว แล้วหันมาทางหญิงสาว กล่าวถามยิ้มแย้มแต่ไม่ค่อยสนิทนัก เออ หนูแน่ใจหรือว่ามาไม่ผิดที่ ไม่ผิดแน่เจ้าค่ะ หนูนำของมาเจริญสัมพันธไมตรีแด่คุณท่านเจ้าค่ะ หล่อนจีบปากตอบ ในตาหวานเยิ้มจนแทบจะหยด แถมยังเปลี่ยนสรรพนามของตัวเองให้เข้ากันอย่างสนิทเสียอีก สดใสขอนขวับแล้วสะกิดผัว บอกเขาสิคะคุณ มีธุระอะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วจะได้ส่งเขากลับ เดี๋ยวจะดึกมาก มิได้เจ้าค่ะคุณท่าน หนูมีอิสระเต็มที่สำหรับคืนนี้ คำตอบของหล่อนทำให้สดใสหงุดหงิดทันที ส่วนผู้ใหญ่ก้อนยิ้มใหญ่จนเห็นเหงือกสีขล้ำ เจ้านึกขนเก้าอี้เหล็กพับมาสี่ตัว ตัวหนึ่งวางข้างเจ้านาย อีกสามตัวคลี่ออกตั้งด้านตรงกันข้าม เชิญนั่งสิหนู ขอบพระคุณเจ้าค่ะ หล่อนกล่าวแล้วเบี่ยงกายลงนั่งเคียงข้างผู้กล่าวเชิญ ผู้ใหญ่กรหันไปทางพวกที่แต่งกายคล้ายพันท้ายนรสิงห์ที่ยังยืนโดอยู่ทั้งสามคน ขยับปากจะเรียกให้นั่งแต่หญิงสาวหรือที่แท้ก็คือนางปีศาจลำดวนนั่นเองจึงพูดขึ้นมาเสียก่อนว่า เขาจะยืนอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะกลับเจ้าค่ะ ขอบพระคุณ คุณท่านอย่ากังวลเลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าคะเจ้าขา และสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่สองที่นางปีศาจลำดวนฉายอย่างไม่เคอะเขิน ทำให้ผู้ใหญ่ชักจะลืมตัวเองและเผลอไผลขอยอารมณ์ไปตามคำพูดของมันซะแล้ว หนูชื่ออะไรจ๊ะ ลำดวนเจ้าค่ะ หนูขอฝากตัวด้วยนะเจ้าค่ะ นางปีศาจฉมายตาตอบ ทำเอาผู้ใหญ่กรถึงกับน้ำลายสอและลืมนึกถึงเมียสาวไปทันที อุ๊ยหน้าตบ ผู้ใหญ่กรสะดุ้งรีบหันมายิ้มปลอบเมียแต่สดใสกับจ้องมองนางปีศาจเราก็ได้โกรธแค้นกันมาสักสิบชาติ ทว่าพอได้สบตา หล่อนก็ถึงสะดุ้งหน้าเผือดขาวรีบเบนสายตาหลบโดยเร็ว พลางนึกในใจ อีกคนนี้ตามันพิลึกแข็งทื่อเหมือนผีตายโหง แต่ผู้ใหญ่กรกลับคิดไปอีกอย่าง อีหนูคนนี้ตามันเย้ายวนหวานเยิ้มปานจะหยดถ้าได้มากอดนอนกูคงสุขกว่าเทวดา คุณท่านเจ้าขา เก็บของรับประทานพวกนี้เสียก่อนเถิดเจ้าค่ะ หนูมีของดีมาถวายคุณท่านแล้ว อะไรหรือหนู แกถามพลางทำตาเจ้าชู้ ข้างนางปีศาจก็ทำท่าเอียงอายได้อย่างแนบเนียน คุณท่านเก็บของเหล่านี้เสียก่อนสิเจ้าขา ผู้ใหญ่กรรีบเรียกเจ้านึกให้มาเก็บของกินกลับไปให้หมด เมื่อเจ้านึกเก็บของหมดแล้ว นางปีศาจก็ควักมือเรียกเจ้าคนที่ยืนหน้า มันรีบประคองถาดมาวางบนโต๊ะ ลำดวนเอื้อมมือเปิดฝาชี อาหารในถาดส่งกลิ่นหอมฉุย นี่คือเทพธิดาอวตารเจ้าค่ะ เป็นอาหารที่ปรุงพิเศษแบบพิสดาร ท่านของหนูก็โปรดมากที่สุด เทพธิดาอวตารของนางปีศาจที่เห็นก็คือไก่สับเป็นท่อน ทอดน้ำมัน มีกลิ่นคล้ายเนย นางปีศาจเรียกคนต่อไป ถาดต่อมามีขวดทรงกุลโทน้ำใส่เหล้ากับหัวโสมวางอยู่ตรงกลาง แก้วเปล่าทรงแปลก คือมีฝายอดแหลมปิดปาก ดูเหมือนจะเป็นโกศใส่กระดูกผีวางล้อมอยู่สามใบ นางปีศาจหยิบขวดเหล้ามาเปิด ลินใส่แก้วทั้งสามแล้วส่งให้ผู้ใหญ่ก่อนและสดใส อุ๊ย ฉันรับประทานไม่เป็นหรอกยะ สดใสสะบัดหน้าพลืด แต่สำหรับคุณท่านคงไม่รังเกียจนะเจ้าขา นางปีศาจจีบปากพูดอย่างน่ารักน่าตบ จ้ะหนู ฉันชอบเหล้าโสมมาก ดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยดี ผู้ใหญ่พูด แต่สายตายังจับอยู่ที่ใบหน้ามันอย่างเคลิบเคลิ้มหลงไหล เชิญสิเจ้าขา นางปีศาจลำดวนยกแก้วเหล้า ผู้ใหญ่กรร้องฮือๆรีบยกแก้วเหล้าขึ้นจิบ พอเหล้าเข้าปากก็แทบสำลัก ขยับจะหันไปบ้วนทิ้ง แต่เจอในตาหวานเยิ้มของนางลำดวนเข้าเสียก่อน เลยจำต้องกลั้นใจกลืนโดยเร็ว และให้นึกแปลกใจว่า ทำไมมีกลิ่นตืดๆ แถมยังดูเหมือนมีตัวอะไรมาไชชอนปากยุบยุบ นี่เจ้าค่ะเทพธิดาอวตาร อาหารวิเศษ คุณท่านรับประทานแล้ว อาจได้แยกชิ้นส่วนจุติอวตารเหมือนนางเทพธิดาองค์นี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ เมื่อเห็นผู้ใหญ่กรมีอาการคลางแคลงใจในคำพูด ก็ยิ้มให้หวานจ๋อย ยื่นขาไก่ไปให้ ตามธรรมเนียมของหนู คุณท่านต้องรับประทานเท้าก่อนนะคะ กลิ่นหอมฉุยชวนกิน แกรับขาไก่มาใส่ปาก ขบนิ้วมันดังกรุบกรุบ อร่อยไหมเจ้าขา อร่อยที่สุดในโลก เอ้ย ในประเทศไทยเลยหนู แกตอบอย่างนั้น แต่ใจอยากจะคายโดยเร็ว รู้สึกว่าเหนียวหนุบๆ และมีกลิ่นเน่ายังไงยังไงชอบกล แต่รอยยิ้มหวานจ๋อยอีกนั่นแหละที่ทำให้ผู้ใหญ่กรคายไม่ออก ต้องฝืนแทะกลืน แล้วขว้างกระดูกข้ามโต๊ะไป นี่เจ้าค่ะเหล้า ขอบใจหนู แกกลั้นใจยกขึ้นจิบ แอบทำหน้าเหย แล้วก็สะดุ้งจนสุดตัวเมื่อเหลือบไปเห็นเศษกระดูกไก่ที่ขว้างทิ้งเมื่อครู่ เฮ้ย นั่นมันตีนคนนี่หว่า ไหนเจ้าขา นั่นไง แกฉีมือ ทำท่าขย้อน ไม่มีนี่เจ้าขา นั่นมันตีนไก่ต่างหากเจ้าค่ะ คุณท่านตาลายเสียแล้ว แล้วนางปีศาจก็แซงหัวเราะขบขัน คุณท่านเมาแล้วหรือเจ้าขา ลองมองใหม่สิเจ้าขา ผู้ใหญ่กรขยี้เปลือกตาหยิกๆเอยังไงวะ เมื่อกี้ยังมองเห็นเป็นตีนทารก หรือเราจะตาลายวะ ลำดวนหัวเราะเสียงแหลมเย็นจนสองผัวเมียหนาวเยือก สดใสนึกอยากจะลุกหนีแต่อีกใจหนึ่งก็ยังเกรงลำดวนจะเอาผัวไปกิน เลยทนนั่งต่อ เดือนลอยขึ้นสูง เหล้าดองโสมและเทพธิดาอวตารหมดไปกว่าครึ่งเพราะการขยันขยอของนางปีศาจ คุณท่านเจ้าขา คืนนี้หนูต้องขอลาก่อนละเจ้าค่ะ เอาจะรีบกลับไปไหนล่ะหนูยังหัวค่ำอยู่เลย หรือหนูจะขังเสียที่นี่ก็ได้นี่นา ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ เดี๋ยวท่านจะดุเอา ไว้วันหน้าเถอะนะเจ้าค่ะ หนูจะมานอนค้างด้วย ผู้ใหญ่กรแทบจะเหาะได้เมื่อนางปีศาจมันบอกว่าจะมานอนค้างด้วย จริงหรือหนู จริงสิเจ้าขา อ๋อท่านของหนูชื่ออะไรจ๊ะ ท่านชื่อวินเคเจ้าค่ะ วินเค ชื่อแปลกดี แกทวนคำเบาๆ ลำดวนเรียกเจ้าคนที่สามพยักหน้าให้มัน นี่เป็นของสำคัญที่ท่านวินเคบรรณาการมายังคุณท่านด้วยความคารวะเจ้าค่ะ นางปีศาจบอกขณะแตะมือลงกล่องแบนใหญ่ขณะถูกวางลงบนโต๊ะ ขอบใจนะหนูฉันขอฝากคารวะไปถึงคุณวินเคและบอกด้วยว่าฉันขอบใจมาก เจ้าค่ะ หนูกราบลาละเจ้าค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะหนูนะ ผู้ใหญ่ให้พร พลางถือโอกาสรวบมือที่กระพุ่มไหว้แต่แล้วต้องรีบปล่อยโดยเร็วเพราะรู้สึกว่าเย็นชืดเหมือนมือศพ แกสังหรณ์ใจวูบแต่ก็เพียงวูบเดียวเท่านั้นขยับจะลุกเดินไปส่งแต่ถูกสดใสกระตุกไว้ จึงได้แต่มองตามจนลับตา คงจะถูกใจละสิคุณ อะไร ของที่เขาเอามาให้นี่เหรอ ผัวถาม ฮะ ก็ทั้งของทั้งคนนั่นแหละเจ้าค่ะ คำว่าเจ้าค่ะที่เน้น ทำให้ผัวหน้าเหย เป็นธรรมดา ของกำนันใครๆก็ชอบแต่สำหรับคนถึงจะชอบก็ไม่ได้ครึ่งที่รักสดใสหรอกนะ กลัวจะพูดแต่ปากสิคะ เชื่อผัวเธอสดใส เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าจะโกหกหาหอกอะไร พูดแล้วก็ร้องอุยเพราะสดใสหยิกหมับเข้าที่ขา เจ็บหรือคะคุณ ถามแล้วรีบลูบไหลให้ตรงรอยหยิก ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วแต่คิดถึงที่นอน ใจคอจะให้สดใสอดข้าวเชียวหรือคะ โอ้ยตาย ลืมสนิทเลย สดใสหิวหรือยัง ถึงหิวก็กลืนไม่ลงถ้าคุณไม่กินด้วย งั้นเราขึ้นไปกินด้วยกัน พูดแล้วก็โอบไหล่เมียยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มลงโต๊ะ บัดนั้นผู้ใหญ่บ้านสามสิบมีอันสำลักพรวดหน้าแกยามนั้นสะอิดสะเอียนเต็มที่ น้ำอะไรนี่สดใส สดใสหน้าตื่น อ้าวก็น้ำเหล้าดองโสมของแม่ลำดวนคนสวยไงคุณ ผู้ใหญ่กรตะแคงแก้วเหล้าส่องแสงเดือน พอเห็นก็หลองลั่น โอ๊ย ตายแล้ว ไม่ใช่เหล้า น้ำอะไรไม่รู้คุณควักมีหนอนยุบยับเลย สดใสยิ่งสงสัยหนักชะโงกหน้าเข้าไปดูพอเห็นก็ทำท่าจะอาเจียน ว้ายตายแล้ว น้ำอะไรคุณทำไมถึงมีหนอน สดใสหยิบขวดเหล้าขึ้นมาพิจารณาแล้วหวีดร้องเสียงแหลม ว้าย คุณมาดูอะไรนี่เร็ว ผัวขวาผ้าเช็ดปาก คากเสลดสองสามครั้งก็เงยขึ้นมองขวดเหล้าที่สดใสใช้นิ้วคีบปากขวดชูมาตรงหน้า พอเห็นก็ทำท่าเหมือนจะตาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นหัวโสมทำไมกลายเป็นกระจกผมไปได้ แล้วก็น้ำ ทำไมถึงขุ่นข้น สีช้ำเลือดช้ำหนอง เฮ้ย มีหนอนด้วย ผู้ใหญ่กรโกงคออาเจียนซึ่งออกยังไม่ทันหมด สดใสกรีดร้องเสียงแหลมสูง ครั้งนี้เสียงเธอยาวเหยียดจนน่ากลัวว่าจะขาดใจ ผัวรีบเงยขึ้นมองอย่างแตกตื่นเห็นหน้าเมียมีความหวาดกลัวสุดขีด ตาทั้งสองเบิกค้างจับจ้องอยู่บนโต๊ะอาหาร รีบมองตามไปทันที เหลือผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านสามสิบก็ปากอ้าหน้าผงะลูกตาดำลอยค้างอยู่ตรงกลางตาขาวที่เบิกโตจนดูถลน จบตอนที่สิบห้า อวสานเรื่องถล่มอเวจีแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ